สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้วันที่สามสิบ กรกฎาคม หกสามครับ ผมเข้ามาสวนยางพาราครับเพื่อจะมา เอายาง ก้อนไปจำหน่ายแล้วครับวันนี้นะครับ มาชมบรรยากาศรอบข้างครับ <laughs> วันนี้เราก็จะมาทำงานกันครับ ครับบรรยากาศรอบข้างครับ ก่อนที่เราจะทำงานเราก็จะ มา เรื่องสุมไฟกันต่อครับ กันก่อนครับ เพราะว่าต้องไล่แมลงครับไล่พวกยุงลายครับ ช่วงนี้ยุงลาย กัดแล้วก็ จะเป็นไข้ยุงลายนะครับท่านผู้ชม เขาเรียกไข้ยุงลายพันธุ์ใหม่นะครับสายพันธุ์ใหม่ เราต้องระมัดระวังครับ เราเข้าป่าเข้าดอยช่วง ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดู ฝนนะครับเข้าป่าเข้าดอยก็ ใส่อะไรให้มิดชิดครับ ก็จะเป็นพวกถ้าเป็นพื้นดินก็จะเป็นพวกทากครับ ทากฝนตกนี่ทากเยอะครับ มากัดกินเลือดได้นะครับ อย่างทากก็ไม่เป็นอันตรายเท่าไหร่ครับ แต่ให้ทากนี่มันรำคาญกัดเลือดเราทั้งกินเลือดเราเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเป็นยุงนี่ ยุงนี่ลำบากหน่อย <laughs> ยุงนี่ยุงนี่ชีวิตเราไม่ไม่รอดแล้วครับ ก็มาจุดไฟกันครับ เรียบร้อยครับ <laughs> มาล้างถ้วยล้างจาน <laughs> ใส่ไว้ นี่ก็จะเป็นเศษไม้ครับเศษไม้ที่เรา ใช้ในเมืองครับมันเป็นเศษไม้ปลวกมันกินครับเราไม่ใช้แล้วก็มา ทิ้งขว้างๆก็เสียดายครับ เรามาเผาไล่ยุงครับ นี่เดี๋ยวเราไว้ใส่ยางพาราครับ ไปจำหน่ายครับ เด็กๆยังไม่เข้ามาเลยครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ถ้าไม่เข้ามาผมคงจะ ไปตัด กิ่ง ดอกบัวตองเอาไปปลูกครับเพราะเรื่องช่วงนี้ก็ ดินเริ่ม ชุ่มน้ำแล้วครับ เพราะว่าจะปลูกง่ายครับ เพราะดินอ่อนเวลาเราขุดก็ขุดสบายครับ โอ้โหควันเยอะ เราก็จะจุดยากันยุงไว้ด้วยครับ ไว้ใต้โต๊ะนี่ครับ <laughs> ใต้โต๊ะทำงาน ใต้โต๊ะ นั่ง ชมวิว <laughs> เดี๋ยวผมปรับ ปรับเสากล้องครับ ขยับมาหน่อยครับ เอฟเอฟ อ้าว เป็นไงบ้างใช้ได้ไหมได้ได้ครับ แล้วก็นี่ครับยาโคยากระยุงขวดแบบนี้เราก็เอาไว้ใต้โต๊ะ ช่วยมันครับ ยาขดพวกนี้ก็อยู่ได้นานครับ อย่างน้อยๆก็อยู่ประมาณนู่นนะครับประมาณ ประมาณสามชั่วโมงครับ แต่ไอ้พวกไฟที่เราก่อนั้นเราต้องสุมตลอดนะบางครั้งเราไม่มีเวลาครับไอ้ตัวนี้มันอยู่อยู่ได้นานไอ้เจ้าตัวนั้นก็สุมเหมือนกันครับเพราะว่าไล่ยุงตัวใหญ่ครับ อันนี้ นี่ไล่ยุงตัวเล็กครับ เราสุมไฟอะไรเรียบร้อย ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาชมดอกไม้ เล็กน้อยๆบ้างครับก่อนที่จะผมจะปิดคลิปนะครับ นี่ครับดอกไม้ที่ผมปลูกไว้นะครับ เจ้าพวกนี้ก็จะเป็นพวกดอก นี่แหละครับ พวกนี้ก็จะเป็นพวกดอก บานบุรีครับบานบุรีเริ่มบานแล้วครับ ช่วงฤดูฝนนี่กรกฎา เดือนกรกฎานี่จะมีดอกบานบุรีเท่านั้นแหละครับ ดอกพวก พวกดอกอ่า ทองอุไรยังไม่ออกครับ ทองอุไรนี่กำลัง เป็นบางต้นที่ออกเล็กๆน้อยๆครับช่วงนี้ก็จะเป็นพวกบานบุรีทั้งนั้นแหละครับ ผมจะปิดคลิปที่แถวๆดอกไม้นี่แหละครับท่านผู้ชม ขอลำลาไปก่อนครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆกดไลค์กดแชร์ได้กดกระดิ่งติดตามผมด้วยเนอะครับท่านพ่อแม่พี่น้อง บ๊ายบายลาไปก่อนครับ